พลพรรคนักปรุง Home Cook
ขอใจคนที่ชอบทานอาหารเช้านะครับ วันนี้เราจะมาทำ ดัชเบบี้แพนเค้ก กันครับ มีอีกชื่อเรียกก็คือ เยอรมันแพนเค้ก ครับ ซึ่งแพนเค้กของเราในวันนี้นะครับ เราจะเสิร์ฟกับสตรอเบอรี่ซอสสูตรโฮมเมดครับ ในการทำ ดัชเบบี้แพนเค้ก นะครับ เราจะต้องอุ่นกระทะให้ร้อนดีครับ วันนี้พลใช้ Cast Iron Pan ขนาด แปด นิ้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในเตาอบครับ เตาอบของเราตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อยสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ระหว่างรอให้กระทะร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งแพนเค้กกันก่อนเลยครับ ในการทำ ดัชเบบี้แพนเค้ก นะครับ สำคัญมากๆก็คือส่วนประกอบต้องอยู่ที่อุณหภูมิห้องโดยเฉพาะไข่และนมนะครับ ให้นำออกจากตู้เย็นสัก ยี่สิบ นาทีก่อนที่เราใช้งานครับ ส่วนประกอบทุกอย่างนะครับ เราใช้เครื่องปั่นน้ำก็ได้ หรือใส่ในกระบอกผสมนะครับ แล้วก็ใช้ Handheld Blender ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนะครับ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลา วันนี้พลใช้เป็นตัว Vanilla Flavor Premium ของ McCormick นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว Imitation นะครับ แต่ส่วนประกอบทุกอย่างที่ใช้ทำตัวนี้ครับ มาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย แล้วก็ได้กลิ่นหอมของวานิลาที่ชัดเจนนะครับ เราใส่แค่ครึ่งช้อนชาเอาอยู่แล้วครับ ส่วนประกอบของเราทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ปั่นครับผม ตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนดีแล้วนะครับ ใส่เนยลงไปในกระทะร้อนๆนะครับ เนยละลายดีแล้วนะครับ ใส่ส่วนประกอบแพนเค้กตามลงไปครับ นำเข้าเตาอบครับ เราอบ ดัชเบบี้แพนเค้ก นะครับ ด้วยอุณหภูมิ สองร้อยสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ หลังจากนั้นลดไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ อบต่ออีก สอง นาที ระหว่างนี้เราจะมาทำซอสสตรอเบอรี่แบบโฮมเมดง่ายๆกันครับ ในการทำซอสนะครับสตรอเบอรี่แช่แข็ง เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยความร้อนต่ำๆก่อน หรือว่าถ้าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะไหม้นะครับ เรานำเข้าไมโครเวฟก่อนก็ได้ เขย่าหม้อของเราเบาๆนะครับ ให้น้ำแข็งละลายครับ พอเริ่มนุ่มขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ ใช้ส้อมหรือที่บดมันนะครับ กดให้เนื้อเขาแตกนะครับ เพิ่มความหวานนะครับ น้ำตาลทรายครับปกตินะครับ เวลาที่เราทำซอสแบบนี้ใช้ผลไม้แช่แข็งนะครับ บางทีรสชาติหรือกลิ่นหอมจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ วันนี้พลมีตัวช่วยครับ สตรอเบอรี่ extract ของ McCormick ครับ ใส่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็พอแล้วครับ พลมีส่วนประกอบของแป้งข้าวโพดเล็กน้อยนะครับ เราผสมด้วยน้ำสะอาดครับ พอให้เจือจางได้นะครับ ใส่ส่วนประกอบของแป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำลงไปครับ ซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เนียนนะครับ สามารถนำไปปั่นแล้วก็กรองเมล็ดออกได้ แต่ของพลใช้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรานำซอสออกมาพักให้เย็นลงนะครับ ซึ่งตอนนี้แพนเค้กของเราครบ สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลดไฟแล้วก็อบต่อ สอง นาทีครับ สักพักหนึ่งนะครับตัวแพนเค้กจะยุบลงไม่ต้องห่วงนะครับเป็นธรรมชาติของเขาครับโรยน้ำตาลไอซิ่งครับผมเราสามารถเลือกอบเป็นกระทะเล็กๆนะครับเพื่อให้เป็นขนาดพอดีหนึ่งคนรับประทานก็ได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นๆและจัดเสิร์ฟครับสามารถเสิร์ฟกับสตรอเบอรี่สดได้เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาหารเช้านะครับที่เราสามารถทำแบ่งปันกันในครอบครัวได้ลองทำกันดูครับ ดัชเบบี้แพนเค้ก ครับ